ขบวนแห่ขันหมากที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะเจ้าบ่าวของเราเป็นชายชาวสวิสนะฮะก็ยกขบวนขันหมากไปสู่ขอแฟนสาวนะฮะซึ่งก็จัดพิธีแบบเขมรโบราณนะครับการแต่งในครั้งนี้จัดขึ้นที่บ้านแสไพรตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะเจ้าบ่าวชื่อว่านายมาเลียนโอลิเวอร์โคชนะฮะเป็นชาวสวิส ยกขบวนขันหมากเงินสด 500,999 บาทนะครับทองคำหนัก 5 บาทแล้วก็ขบวนเครื่องเซ่นไหว้ขบวนขอขมาแบบเขมรโบราณนะครับไปสู่ขอนางสาวจีรนันท์ดวงใจนะฮะเจ้าบ่าวก็ได้นำเพื่อนๆชาวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะแต่งชุดไทยแล้วก็แห่ขันหมากผ่านประตูเงินประตูทองนะฮะแล้วก็ถูกต้องตามธรรมเนียมทุกอย่างนะฮะมีการยื่นซองให้ด้วยนะครับที่บรรจุธนบัตรให้กับผู้ที่ถือประตูกั้นประตูอยู่นะครับเพื่อไปสู่ขอหวานใจนะฮะก็เรียกว่าเป็นภาพที่น่ารักทีเดียวนะฮะเจ้าบ่าวต่างชาตินะฮะชาวสวิสแต่ว่าก็ประกอบพิธีแบบไทยโบราณนะครับ
เขมรโบราณ สวีทมากเลยนะคะเอาภาพมาฝากกันจะได้หวานๆหน่อยเช้านี้นะคะ
ครับ แล้วคือพอไม่ใช่มาคนเดียวไงก็มีเพื่อนๆมาด้วยนะครับ
ไปกัน